สวัสดีครับคุณดู สวัสดีครับ สวัสดีคุณดูทุกท่านด้วยนะครับผมกับผมเลวัดสุดนะครับผมเราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า New Fantasy นะครับคุณดูสำหรับเซิร์ฟนี้ก็ตอนนี้เวลาประมาณกี่โมง สองทุ่ม 15 นาทีนะครับผม 2x มาทำคลิปด้วยนะเซิร์ฟนี้ เดี๋ยวเล่นให้ดูก่อนเล่นหนึ่งหนึ่งให้ดูก่อนครับผม โอ้ย คือผมจะมารีวิวหมื่นแดงนะหมื่นแดง ดีเจนเขียวอะไรพวกนี้นะ มาครับแต่ผม เล่นหนึ่งหนึ่งให้ดูก่อนดีกว่า ออกมา ยิงไม่โดนแล้วผมก็ตื่นนะดู เอาตาย <laughs> 2 เม็ดพอ2 เม็ดพอ2 เม็ดพอ ใครอยากตามเรียนมาเล่นตามมาได้นะครับผมลิงก์กลุ่มใต้คอมเมนต์เลย ลิงก์กลุ่มใต้คอมเมนต์เด้อครับ
พี่ต้องขอปืนเหมือนแรกลูกซองหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ ผมไม่พูดใหม่นะครับผมบอกก่อนเวลาผมอ่านคลิปอะ ปืนหมื่นแรกลูกซอง ชีชี ชี นี่คือความรักใช่ไหม ที่ทำให้ใจของฉันต้อง โอ้ โหที่เล่นเล่นเล่น เฮ้ย โห ยิงไม่โดนเลยผมเพิ่งตื่นนะดูอ่ะ ผมเพิ่งตื่นยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ นี่คือความรัก ใช่ไหม ที่นี่ยังไม่เข็ดนะ
หมดแล้วพี่ลงคลิปให้ผมทีนะพี่ชาย
ครับ
ครับผม
แล้วค่อยไปดูในช่องเลวัดสุดนะครับผม เดี๋ยวจะลงคลิปนะครับ
เย้ ตะเล
<laughs> เยตาเล ใช่ครับ หนึ่งหนึ่งผมก็เฉลยตัวไปเลยนะ ไป safe zone เลยดีกว่า นี่คือความรัก ใช่ไหม
แตกไอ้ปีแตกไอ้
เลขหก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 
พี่ไก่
คิวรับตี้คิวรับตี้คิวรับตี้
เลขหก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 
พี่ไก่
สองสอง
เลขหกเลขหก
สอง
เลขหกเลขหก
สอง ใจเย็นดีกว่าไม่เจอใจเย็นดิรับตี้รับตี้
เลขเจ็ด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 เลข
พี่ไก่พี่ไก่
เยอะจัดอะเยอะจัดอะ
ใจไปไหนเย็นรู้หน้ารู้ใจไปไหนเนี่ย
เออเลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขเจ็ด
12 12 12 12ที่มา
เลข101เลข101เลข101
ไหนวะ
ไอ้โกเจมาเว้ยโกเจมาเว้ย
11 11 11 11
โกเจมกับสาวพร้อมกันมา
11 11 11 11 11
เลขหกเลขหมื่นเลขหก
ไว้แค่นี้เนี่ย
เลขหมื่นเลขหกเลขหมื่น
พี่
พี่สาที่มาดีพี่สา
เลขหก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 เหรอเลขหกที่มาที่มา
สาวฟองยังนะสาวฟองยัง
ที่มาที่มาเลขหกเหรอที่มาที่มา
เฮ้ย เว้ยปาร์ตี้มาเว้ยคนดู
ตีเลขหกมาเฮ้ยมือแตกมือแตกมือแตกที่มา
เฮ้ยพี่สาที่มาดีพี่สา
สาว
ที่มาที่มาเลขหกแบบที่มาที่มาเหรอ
สาที่มาดี
สาวลงจ้าง
โอ้ยยังไงดีวะ
สาที่
เยอะจัดอะ
ตีเลขหกตีเลขหกตีเลขหก
พี่สาพี่สาที่มาดีพี่สา
ตีกูมาดิกูเด็ดอ่ะ
เยอะจัดอะเยอะจัดอะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
เพื่อนเราไปแคมป์ตึกด้วยเพื่อนเราแคมป์ตึกด้วย
ตีเลขหกตีเลขหกเลขหกปาร์ตี้ปาร์ตี้ที่แจกตีเลขหก
ยังโอ้โหเยอะจัดอะเยอะจัดอะ
ตีเลขหกตีเลขหกตีเลขหก
ไอ้โหลไอ้วันนี้วันนี้เรื่อง
เยอะจัดเลย
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
15 15
ตีหน่อยตีหน่อยเลขเจ็ดพี่สาวเลขเจ็ด
ทีม
แปดแปด
อยู่บ้านโดนเพื่อนแกล้งครับ
ตี
มึงก็ปักเอา
แตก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 
เพื่อน
เลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ด
ไปเก็บปืนได้ครับเดียว
ไอ้เขียวมาเขียวมาไอ้เขียวเฮ้ย
เอ็นดีสัตว์ยังไงแบบนี้เนี่ย
เฮ้ย
เขียวที่ใครอ่ะ
โง่เลยโง่เลย
โอ้โห
เดี๋ยวดิออกเข้าใหม่เลยดีกว่าดิออกเข้าใหม่เลยดีกว่าดิออกเข้าใหม่ลงมาดิออกเข้าใหม่ลงใหม่เลยมาโอ้ยเหยื่อ safe zone หน่อยดีวะอยากจะรู้ว่าเซตเขียวมันจะไหวหรือเปล่า
เว้ยพี่ยังโด
แล้วสัตว์
โอ้โหตีโดจับเลยโอ้โหพี่ยังโดเนี่ย
จะไหวหรือเปล่า
อยากได้เขียวอ่ะ
เฮ้ยมันเอาเขียวขึ้นเอาเขียวขึ้นหรอ
เลขเจ็ดจ้าเลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ด
เห็นไหมหน้าโซนอ่ะ
เฮ้ยเขียวนะโซนเขียวนะโซนเขียวนะโซนขึ้นแล้วเลขเจ็ดที่มาเหรอ
โหตีหน่อยโหดีไอ้
โอ้ยกูแตกกูแตกรับ
มาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนไม่ได้ปืนสัตว์ไม่
ตีหาตีก่อนหาตีก่อน
อันนี้
เฮ้ย
เลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ด
ไหนไหน
เลขเจ็ดที่มา
โดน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 กูต่อยอยู่ต่อยอยู่เนี่ย
เลขเจ็ดที่มาเหรอ
ปืนโดนยิงแม่กูตัวนึงนี่
มาเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยว
เจ็บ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 เฮ้ยเขียวแตกเขียวแตก
เขียวอยู่ด้านบน
ใช่เขียวแตก
เขียวทั้งสองเขียวทั้งสองเขียวทั้งสอง
เจ็บเจ็บเจ็บ
หาตี้หาตี้หาตี้
สวยปาร์ตี้
หาตี้หาตี้หาตี้ฮัลโหล
เจ็บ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 เลยเจ็บ
เดี๋ยวอยู่
เขียวทั้งสองเขียวทั้งสองเขียวทั้งสองเฮ้ยเขียวทั้งสองเฮ้ย เขียวแตกเขียวแตก
อยู่ที่นอน
ไอ้มึงลุมเขียวก่อน
โอ้ย
รีเจ็บเขียวกันรีเจ็บเขียวกัน
แป๊บนึงนะ
ก็ดิมึงเขียวก็ดิมึงมือกูไหมอ่ะยิงอยู่เนี่ยแต่ว่าเขียวอ่ะหาชั้นแรกแล้วชั้นแรกแล้วไม่อีกห้องนึงอีกห้องนึง
โอ้ยยิงไม่โดนเลยว่ะ
ปาร์ตี้
กูโหลดกูโหลดกูโหลด
เขียวแตกเขียวแตก
ยังไม่แตกน้องยังไม่แตกน้อง
นี่นี่นี่
โอ้ยเยอะจังเลย
แตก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 
มาที่ด้วยพี่
เมื่อไหร่ยิงมันเนี่ยไม่ยิงไม่ยิงเฮ้ยกูโหลดไหนสัตว์
โอ้ยยิงไม่ได้
ใครมีปืนหมึกบ้างวะ
มีตัวหาแล้วตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่งหาแล้วตัวหนึ่ง
ขึ้นไปขึ้นไป
เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
มีตัวหนึ่งหาแล้วตัวหนึ่ง
เขียวแตกเขียวแตกนี่ไม่แตก
มีตัวหนึ่งหาแล้วตัวหนึ่ง
เดี๋ยวแตกแล้ว20นี่อะไรพี่20
มีตัวหนึ่งหาแล้วตัวหนึ่ง
เดี๋ยวแตกแล้วเดี๋ยวแตกแล้วได้ได้
โอ้ยยิงไม่โดนเลยวะ โดนมาใหม่ดิสัตว์ อุ้ยทำไมมันแรงอย่างวะ แรงจังเลย อุ้ยอู่ตายเลยแรงจัดเลย เชี่ย เดี๋ยวมันรู้เลย มันไม่แรงเลยวะ มันไม่แรงเลยอ่ะเดี๋ยว เฮ้ยตาย ไม่แรงวะ มันแรงหรือเปล่าเนี่ย มันแรงหรือเปล่ามันแรงหรือเปล่า มันแรงหรือเปล่า มาเว้ย เพื่อนกันใช่ไหมเนี่ย แป๊บนะทำคลิปอยู่ เอออัน โอ้ย เอาหมื่นแดงไล่หวดหมื่นแดงไล่หวด หมื่นแดงไล่หวด ออกตีเลย หมื่นแดงไล่หวดหมื่นแดงไล่หวด ออกตีเลยมาครับมา เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ โอ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยดูดของชิวเลย ดูดของชิวเลยนะแหม ไอ้เหี้ย มันยากเกินไปแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย ตาย ตาย ไปไหนวะ เฮ้ยยิงไม่โดนเลยเหรอ อะไรวะ ยิงไม่โดนเลยเหรอ เฮ้ย drop ก่อน drop ก่อน มาดิ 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 จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนซัดหมดอ่ะซัดหมดอ่ะ จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนครับจะไปไหน รีวัดสุดไงหนูไม่ขึ้นหูเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยก็กับตามกันนะเนี่ยแต่ว่าไปมันก็แรงกันนะเนี่ย โอ้ย ตาย โอ้ตายเว้ย รีวัดสุดไงหนูไม่ขึ้นหูเลยเหรอ ไม่ตายวะ ปาร์ตี้อยู่ airdrop ปาร์ตี้อยู่ airdrop เหรอไม่มีคนพูดใหม่เลยเหรอวะ ใครตามมาเป็นเกย์เอา โดดหลอกเขาเรียกว่าโดดหลอก จะไปไหน โอ้ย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  กดน้ำวิ่งหมดไอ้เหี้ย โดนกูตกชั้นหนึ่งเลย เลยว่าสุดไงหนูไม่ขึ้นหัวเลยเหรอ เลยว่าสุดไงหนูไม่ขึ้นหัวเลยเหรอ โอ้เยอะจังวะเริ่มเยอะละเริ่มเยอะละ เริ่มเยอะกันไปแล้วเริ่มเยอะกันไปแล้ว โอ้ย จะโดนลอกโดนลอก โอ้ยเยอะจังวะ เยอะแบบนี้ต้องโดดห้ามห้องละ ไป จะไปไหนอ่ะ โอ้เยอะจัดเยอะจัดโดนโดน หรือว่าสุดงี้หนูไม่ขึ้นหูเลยเหรอ เฮ้ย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 เยอะจัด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  เยอะจัดเยอะจัด เยอะจัดเยอะจัดโอ้โหเยอะไปไหนวะเนี่ย ยิงไม่โดนเลยเว้ย ยิงไม่โดนเลยอ่ะโด เยอะจัดเยอะจัด เยอะจริง เยอะจริง เฮ้ยมันยิงจากไหนวะ เฮ้ยอ๋อยิงจากข้างหลังไอ้เหี้ย ว่าแล้วยิงจากไหน โอ้กูตกชั้นหนึ่ง เสียงแกมาด้วยเลย ห้องนี้มีคนใช่ไหม โอ้ย อะไรวะยิงไม่โดนเลยไก่กู ปืนหมื่นเห็นแวบๆ ปืนหมื่นเห็นแวบๆ อุ้ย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 ตายจริงนะเนี่ย โอ้ย มีมือแดงข้างหลังอีกตายแล้วกูน่าจะชีวิตน่าจะหาไม่ เอื้ออโดประมาณนี้แล้วกันโอ้โห เอาแล้วครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเลวัสุดด้วยนะครับผม มันมีหมื่นมาประกบหลังอีกทีหนึ่งนะคนดูผมไม่ได้ยินเสียงไมค์ในเกมด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเลวัสุดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บุยบุย